พี่น้องเอ๋ย คันเจ้าได้ขี่ช้างกางร่มสัปปะโทน อย่าสิลืมไทคนผู้เบิ่งแยงตีนช้าง คันเจ้าได้กินข้าวพาคำกระเบียนใหญ่ อย่าสิไลลืมถิ้มกระเบียนฮ้างบ้านเฮาซั้นแหล้ว พี่น้องเอ๋ย หอมหอม
ปั่นข้าวจี่ตีบปั่นตอน
นี่มาอยู่วัดนี่น้ำบ่ทันมากันว่าอยู่วัด
เอ้ <laughs>
อยู่วัดหัน
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ Aay-Auu พามาชมบรรยากาศ ปั้นข้าวจี่ปันรัก สถานีตำรวจภูธรหอคำ จังหวัดบึงกาฬครับผม
ค่ะ ผู้เด็กกำลังมาผู้ซอย เพราะว่าอัน คันหนึ่งเฮาคันหนึ่งใหม่ๆมันมันมันเที่ยวนี่มันมันสิแบบแข็งขึ้นมือนั่นนะ ไปอุ่นใหม่ มื้อนี้ก็เลย
ทานดีๆเดี๋ยว
หนึ่งแล้วแล้วก็
หาเนี่ยมาอย่าง
ดีค่ะ
สวัสดีครับอ่า
ค่ะเครียด
ฮะ หาเนี่ยมาอย่าง
เอา เออออกมาโหลด
ไม่เขาจี้มีแล้วมันก็หาเนี่ยมาอย่างตุ้มด้วย
เอาอย่าง
ทานดีเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวสิปั้นให้ละจังจังค่อยคิดว่าเขาไปบัดนี้
ข้าวจี่ หอมบ่
ดึงใส่เกลือมาบ่ไม่ได้
อุ่นใส่ใส่เกลือแน่รสดีแน่แล้วก็
โอ้นิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่มเนาะ
ใส่กะทิบักพร้าว
ครับ
หอม
อืม
ลวกใส่น้ำกันเบิด
เขา เขามุ่นนิ่มดี
แล้วจึงค่อยมาตีไข่ใส่บ่ได้ใส่หยังไข่
อืม
ตีไข่ใส่ซื่อๆมันจัง
อืม
แล้วเขาไปปรุงมาแล้ว
ค่อยมันจังค่อยจ้ะ
วิทยุเขาก็ว่าประชาสัมพันธ์ยังน่ามากินนะว่า
ขั้นใส่บกข้าว
หอมหอม
ปั่นข้าวจี่ตีบปั่นตอน
นี่มาอยู่วัดนี่น้ำบ่ทันมากันว่าอยู่วัด
บ่ทัน
เอ้
อยู่วัดหัน
โอ้ มีข้าวโพดมาจิ
เจ้าของกินข้าวโพดบ่
ขออนุญาตนะครับเด้อเดี๋ยวสิว่าใส่เงินมาเป็น
<laughs> มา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 คนน่ะ
เอาเลยข้าวโพดแล้วกินน้ำนี่ดิ
ได้ข้าวโพดพร้อม
โอ้ย
มันจะควรใส่ข้าวที่ข้าวกันเนี่ยใส่กัน
ยาย
ที่เขาแล้วก็
อ่าไข่อีก
เออค่อย
บอกคนอยู่
ครับ
พวกไล่
บอกทุกคนเลย
จ้ะ
มา
ตัวไล่ด้วย
ชิมข้าวจี่ข้าวจี่ปันรัก
บอกคนมากินเลย
ผู้เขาอยู่ไกลเราเลยนั่น
ข้าวจี่ปันรัก สภ.หอคำ หอมหอมหอม
มันมันอยู่หรอกมันมัน ที่ร้านเขามีร้านเขาขายของเป็นพัน
อืม สีสันสีสัน
มาถึงดึกไหม
เป็นอะไรนะเขามีขาย
มาถึงดึกไหม
สองทุ่ม โอ้ยอันน้อยมันสิมาจากไหน
มารถอะไร
กลับบ้านบ่บ้านบ่ ไม่ไปไหน กาฬสินธุ์
บักบาสทำเส้นเก่งโทรหาไม่ติดว่าจะกลับด้วยกัน
มันก็มันบ่เป็นวิดีโอให้เนาะตายให้น้ำแน่สำหรับเด้อ
สัญญาณโทรศัพท์
เออ
ใช่เป็นยังเป็นมาสั่ง
หมายเลขยกเลิกและจะไม่สามารถใช้งานได้ในคืน
เดี๋ยว
เราก็สั่งจองเลยก็ได้
นี้ กรุณาชำระยอด เจ็ดร้อยห้าสิบห้า
อืมสั่งมาเลย
โมแมน
อืมถูกอีกเลยมันเลยเหลือ
ยอดทั้งหมด พันแปดสิบห้าบาท
ลงครับ ไปไปไปลงทางน้ำพูดเรื่องอยู่
ว่าจะอยู่ใจ
ข้าวจี่ปันรัก
ก็คือสร้างมาเป็นบ้าน ของหาก็รีบเลยเอาไว้
เอาสั้นๆพอ
เป็น
ครับ ภาพนิ่งยักซี่หาภาพ
เจ้าไว้เจ้าไว้อย่างมันยังเขาก่อนเขากิน แต่คนเหนียวนี่ด้วยนะ ดึงขึ้นผม อืมดึงบ่ดึง
ขอบคุณมากครับผม ขอกำลังใจให้อู่ได้
เออ
เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ